พี่เอสวัสดีค่ะ
อ๋อมาแล้วเราอยู่มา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 
โอ้ย พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แกเดินไม่รอฉันเลยอะดูซิฉันใส่ส้นสูงนะเมื่อยก็เมื่อยอะ
เออเอ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมวันนี้ยีนแปลกๆอะจ๊ะปกติเห็นทุกครั้งที่ต้องใส่ส้นสูงทำไมวันนี้เป็นส้นแบนเลยอะ
อ๋อ ก็พอดีว่าวันเนี้ยมาเจอพี่เอกินข้าวกันชิลๆสบายๆ ก็เลยไม่อยากใส่รองเท้าส้นสูงมาอยากพักน่อง
อ๋อ
กลัวน้องโตก็บอกเขาไปดิ
ขาสวยขนาดนี้ไม่มีทางอะคือขาสวยมากไม่มีกล้ามเลยน่องไม่โตหรอก
อย่างในกองถ่ายเนี่ยยินก็ใส่ตลอดอยู่แล้วเราก็เลยแบบโอ้หาโอกาสว่างๆเนาะใส่รองเท้าส้นเตี้ยบ้างเดินดีกว่าสบายๆ
อ่า เออใช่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 
น้องโตเนี่ยไม่กลัวหรอกแต่ฉันกลัวเตี้ย
อืม เอออันนี้ก็สำคัญเฮ้ยแต่จะว่าไปนะเพื่อนพี่คนหนึ่งมีเหมือนกันใส่ส้นสูงตลอดเวลาเลยนะแต่ว่าตอนนี้นะกล้ามขึ้นแบบน่องโตน่องเป็นกล้ามแบบเหมือนประมาณนักฟุตบอลเลยอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอคะเลยเอ้ย
โอ้ จริงแบบโอ้ยไม่ต้องนี่พี่พูดปุ๊บจะถอดเลยเหรอมันแต่ว่าผู้หญิงทุกคนอะเวลาใส่ส้นสูงมันจะดูสวยเวลาเดินมันจะดูแบบบุคลิกดีแต่ว่าถ้าใส่บ่อยๆแล้วกล้ามโตเป็นน่องๆนี่ก็น่ากลัวเนาะ
มันจะดูสง่า ใช่อะสิคะ
เดี๋ยวก่อนพี่ว่าเราไป makeover ดีกว่าอยากสวยแบบปลอดภัยน่องเรียวแบบปลอดภัยและที่สำคัญนะไม่มีผ่าตัดด้วยไป makeover กัน
จริงเหรอคะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอแยมแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ คือหนูอ่ะเป็นคนที่มีกล้ามขาเยอะมากค่ะแล้วเป็นคนที่ชอบใส่ส้นสูงมากมีวิธีอะไรไหมคะที่จะรักษาให้แบบไม่มีกล้ามตรงน่องอะค่ะ
อืม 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 ส่วนใหญ่ก็มันก็เกิดจากการออกกำลังกายผิดตำแหน่งอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าผู้หญิงที่ชอบใส่ส้นสูงยืนนานๆนะคะบางทีก็เป็นกรรมพันธุ์ก็ได้เป็นโครงสร้างของเราเองเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็จะใช้วิธีใช้สารโบทูลินัมท็อกซินนะคะเป็นสารคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ อืม
ก็เป็นวิธีเดียวที่ทำให้บริเวณน่องตรงเนี้ยเล็กลงเห็นชัดนะคะ
อืม
แล้วต้องใช้เวลารักษานานแค่ไหนอะคะ
ก็คือหลังจากทำ session แรกนะคะมันก็จะดูนิ่มลงเล็กน้อยแต่ว่ายังไม่ได้เล็กมากอาจจะต้องมาย้ำอยู่ดีอะค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้ามันยังไม่ได้เล็กตามที่เราต้องการก็ให้ย้ำเลยค่ะย้ำก่อนที่มันจะหมดฤทธิ์ก็ได้บางท่านเนี่ยย้ำทุกเดือนเลยนะคะก็จะยิ่งแบบเล็กลง
อืม อา
เล็ก
ไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้มันมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะคุณหมอ
ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ ฉีดยาตรงจุดตำแหน่งนะคะแล้วก็ใช้ยาที่ถูกต้องได้มาตรฐานนะคะก็จะไม่มีผลข้างเคียง
อืม ค่ะ
หลังทำเนี่ยอาจจะมีรู้สึกเมื่อยๆเวลายืนใส่ส้นสูงหรือว่าเวลาเดินบ้างในกรณีที่ฉีดย้ำในระยะเวลาสั้นๆหรือว่าใช้ปริมาณยาเยอะในครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะแต่อาการก็จะหายไปค่ะ
อืม อ๋อนี่ ค่ะเคลียร์แล้วเห็นไหมเราก็สามารถมีขาเรียวสวยแบบน้องยีนได้แล้วนะคะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอแย้มมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย nitipon คลินิก